สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อในช่วงสุดท้ายของรายการนะครับท่านผู้ชมครับถามคุณแอมนิดนึงครับว่าจากจุดเริ่มต้นในการทำกิฟฟารีนตอนนั้นอายุ 23-24 เวลาผ่านมาจนถึงวันนี้คิดว่าบทสรุปแห่งความสำเร็จที่เป็นเคล็ดลับของตัวเองคืออะไรฮะที่ทำให้เรามีวันนี้ได้
ความมั่นใจความเชื่อมั่นแล้วก็ความกล้าค่ะ
ความมั่นใจ
ค่ะ
ความเชื่อมั่นแล้วก็ความกล้าความมั่นใจนี่คือมั่นใจในอะไรบ้างฮะ
เชื่อมั่นแล้วก็ความกล้าของเรา เรื่องราวของบริษัทว่าได้จริง
ครับ
นะคะ
เราต้องมั่นใจ
มั่นใจในผลิตภัณฑ์ว่าใช้ดีจริง
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็อันต่อมาเป็นความเชื่อมั่น
ค่ะ
มั่นใจในตัวเองด้วยมั้งแล้วก็เชื่อมั่นในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแล้วก็ความกล้า
ค่ะใช่ ค่ะ ค่ะ
นี่ก็คือบทสรุปที่ใช้มาโดยตลอด
ค่ะ
นะครับแล้วมาวันนี้จากเด็กผู้หญิงที่จบจากสกลนครเข้ามาทำงานที่กรุงเทพมีความฝันเยอะแยะมากมายเลยอยากจะมีรายได้อยากจะมีรถอยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองมาจนถึงวันนี้แล้วกิฟฟารีนได้มอบอะไรให้กับชีวิตของคุณแอมบ้างและแอมได้รับอะไรจากกิฟฟารีนไปแล้วบ้างครับ
อืมหลายอย่างนะคะ
ครับ
คือถ้าเป็นสินทรัพย์เนี่ยก็คือซื้อรถยนต์แล้วก็ได้บ้านหนึ่งหลังนะคะมูลค่า3
ครับ
ล้านนะคะ อีกอย่างหนึ่งคือเราได้เพื่อนได้สังคมที่ดี
ครับ
ได้มีความสุขกับงานที่เราทำ คือเป็นงานที่เราทำแล้วเรามีความสุขเรารัก
ครับ
ค่ะ
นั่นก็เป็นเป้าหมายที่วางไว้ได้ครบหมดเลยนะเกือบครบนะ
ใช่ใช่ค่ะ
จะว่าไปแล้วทั้งรถและบ้านเนี่ยได้รถตอนอายุประมาณเท่าไหร่ฮะ
ทำกิฟฟารีน3 ปีค่ะ
3 ปีได้ละ
ก็ประมาณ26 27
โอ้โหแล้วได้บ้านนะฮะ
26 ปี บ้านซื้อตอนอายุปีที่แล้วค่ะ
ถือว่าเป็นไปตาม step เลย
ค่ะใช่
ชีวิตของคนที่เข้ามาทำมีคนเขาพูดกันบอกว่าทำกิฟฟารีนเนี่ยนะถ้าไม่หยุดทำเนี่ยรถได้แน่ๆบ้านแน่ได้แน่ๆคุณแอมเคยได้ยินประโยคนี้ไหมฮะ
ค่ะ ได้แน่นอน เคยได้ยินค่ะ
เขาบอกทำกิฟฟารีนเนี่ยถ้าไม่หยุดทำ ไม่ต้องเก่งอ่ะขอให้ทำไปเรื่อยๆอย่าหยุดยังไงก็ต้องได้รถยังไงก็ต้องได้บ้านคุณแอมนี่คือบทพิสูจน์อย่างหนึ่งเลยนะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ว่ามันเป็นความจริงและเราพอเพื่อนๆทีมงานเขาเห็นว่าเราทำแล้วเราได้จริงเนี่ยเขาเริ่มมีมุมมองต่องานที่เราทำเปลี่ยนไปไหมฮะ
เปลี่ยนไปค่ะหลายๆคนอยากทำธุรกิจ
ครับ
ค่ะ
จากผู้บริโภคเฉยๆ
ใช่
แล้วมีไหมที่เพื่อนเราตอนนี้มาทำด้วยกันกับเรา
มีค่ะ
มี
มีเข้ามาทำเป็นบางคนบางคนก็ยังไม่ทำแต่คือเพื่อนๆทุกคนประทับใจผลิตภัณฑ์
ครับ ครับ
ใช้สินค้าอยู่แล้ว
ครับครับ
ค่ะ
ถือว่าความจริงใจของเราก็เป็นใบเบิกทางที่ดีด้วยนะครับเป้าหมายต่อไปทีนี้ในแง่ของทรัพย์สินเราได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ในอย่างอื่นล่ะฮะรายได้เป็นไปตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้ไหมฮะ
ค่ะเป็นไปตามที่ตั้งไว้ค่ะ
ครับ
ต่อไปเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเติบโตเนี่ยเราก็อยากจะให้ทีมงานหลายๆคนเติบโต นะคะใครที่เข้ามาใหม่ๆที่เขาอยากจะมีรายได้ดีหรืออยากจะมีบ้านมีรถก็อยากจะให้เขาได้ตรงนั้นด้วยค่ะ
ครับ ครับ
และก็ที่สำคัญคืออยากจะสร้างบ้านอีกหลังหนึ่งให้คุณพ่อคุณแม่ด้วย
ที่
ที่จังหวัดสกลนคร
สกลนครนี่ก็มีเป้าหมายใหม่แล้ว
ค่ะ
นะครับทีมงานที่มาอยู่กับเราตอนนี้เติบโตเหมือนกันกับเราเยอะไหมฮะ
เติบโตขึ้นเยอะค่ะ
อืม
ก็ทีมงานเขาก็พยายามทำตามเรา เขาเห็นเราเข้าพัฒนาตัวเองเข้าบริษัทประชุมเขาก็เข้ามาตามค่ะคือทำตามที่บริษัทจัดประชุมตลอดก็เริ่มเข้ามาก็เริ่มเติบโตตามกันมาหลายคน
ครับ ครับวางแผนในกิฟฟารีนเนี่ยเมื่อกี้เป้าหมายบ้านที่สกลนครเป็นเป้าหมายต่อไปและเป้าหมายในกิฟฟารีนที่วางไว้ในอนาคตคืออะไรฮะ
ค่ะ อาจจะซื้อรถราคาล้านกว่าบาทให้ตัวเองสักคันหนึ่งนะคะ
ครับ
อืม
นั่นคือ next step ตำแหน่งทางธุรกิจล่ะครับ
ค่ะตำแหน่งก็อยากจะได้ตำแหน่งสูงสุดค่ะของกิฟฟารีน
Diamond Grand
ค่ะ
วางไว้อีกกี่ปีจะขึ้น Diamond Grand
ไม่เกิน10 ปีค่ะ
ไม่เกิน10ปี
ค่ะใช่
ครับ คิดว่าน่าจะได้เร็วกว่านั้นด้วยซ้ำไปมั้ง
ใช่ค่ะ
<laughs> ฮะแต่เราก็เป็นคนที่อาจจะคิดเผื่อ
ใช่ค่ะต้องตั้งเป้าหมายให้ใหญ่ไว้ก่อน
นะครับคิดเผื่อไว้ ครับครับแล้วมาถึงวันนี้เนี่ยถามคุณแอมเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับว่า เราคิดว่าถ้าคนหนึ่งคนเนี่ยเขาเกิดกำลังท้อแท้สิ้นหวังและหมดกำลังใจคุณแอมอยากจะบอกอะไรกับเขาไหมฮะ
อยากให้เขามองคนที่ด้อยกว่าเราค่ะอย่างเช่นคนขอทานหรือคนพิการอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
คือเขาไม่มีโอกาสที่จะได้ทำงานเหมือนเราเลยนะคะ
อืม
ถ้าเกิดว่าเรามองคนกลุ่มนั้นจะทำให้เรามีกำลังใจสู้ค่ะ
ครับ
คือส่วนมากถ้าเราท้อเนี่ยเราก็จะหมดกำลังใจจะไม่ค่อยสู้ละแต่ถ้าเรามองคนกลุ่มนั้นเนี่ยจะทำให้เราเออเขายังสู้นะคะ
ครับ
อย่างคนที่พิการเขายังมีงานทำพยายามทำในสิ่งที่เขาทำไม่ได้เขาทำได้ดีกว่าเราด้วยซ้ำค่ะถ้าเรามองตรงนั้นคือเราก็ต้องสู้นะคะถ้าไม่อย่างนั้นเราก็จะอายคนกลุ่มนั้น
ครับ อืม ครับ เพราะหลายๆคนเนี่ยพอทำธุรกิจไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยเหมือนแพ้ใจตัวเอง
ค่ะใช
ฮะ
่
คือคนทุกคนเนี่ยเจออุปสรรคหมดละแต่ขึ้นอยู่กับว่าวิธีการเอาตัวเองก้าวข้ามอุปสรรคเนี่ย บางคน ถนัดไม่เหมือนกันนะถนัดไม่เหมือนกันแต่คุณแอมบอกว่าเราน่าจะลองมองคนที่เขาไม่มีโอกาสหรือด้อยกว่าสักนิดดีไหมเราจะรู้เลยว่าโอ้โหเรายังได้เปรียบเขาอีกเยอะ
ค่ะ ค่ะ เราดีกว่าเขาเยอะ
นะยังดีกว่าเขาเยอะ
อืม ค่ะ
แล้วสำหรับทีมงานนะฮะมีไหมฮะที่เขา
ค่ะ
มาปรึกษาคุณแอมว่าพี่มีปัญหาอย่างโน้นอย่างนี้มีวิธีการแก้ปัญหาให้กับทีมงานยังไงบ้าง
ก็ดูว่าแต่ละคนมีปัญหายังไงแล้วก็ช่วยแก้ค่ะแต่ถ้าเป็นปัญหาที่ปัญหาครอบครัวอย่างเงี้ยเราก็ได้แค่รับฟังแล้วก็
ครับ ครับ
เป็นเพื่อนคุยกับเขาให้เขาสบายใจ
ครับ
พอเขาได้คุยเขามีปัญหาเรื่องครอบครัวเขาได้คุยเขาสบายใจทุกอย่างก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นปัญหาทีมงานเราก็ดูว่าแต่ละคนเนี่ยต้องแก้ไขตรงไหน
ครับ
อย่างทีมงานบางคนอ่อนเรื่องผลิตภัณฑ์เราก็ พาเข้ามาเรียนรู้เรื่องผลิตภัณฑ์
ครับ
นะคะหรือบางคนที่ภาคสนามแล้ว ไม่เก่งเรื่องสาธิตสินค้าแล้วก็เข้าไป train ตรงนั้นให้เขา
ครับ
ค่ะดูเป็นจุดๆไปว่าใครต้องเพิ่มตรงไหนอะค่ะ
ครับเราก็แก้ปัญหาเป็นรายบุคคลไปแต่เรื่องส่วนตัวเราก็ไม่ได้เข้าไป
ใช่ค่ะ
ก้าวก่ายอะไรมากมายนัก
ค่ะรับฟังอย่างเดียวเป็นเพื่อนอย่างเดียว
ครับครับ ทีมงานส่วนใหญ่ของคุณแอมตอนนี้เนี่ยเป้าหมายเขาคล้ายๆกันกับคุณแอมไหมคืออยากมีบ้านอยากมีรถหลักๆเลยสองอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะทุกคนอยากมีหมดเลยค่ะ
ที่ ทุกคนอยากมีหมดเลยแล้วเราก็ทยอยทยอยทำให้เขาบรรลุเป้าหมายไปตามนั้น
ค่ะต้องช่วยให้ทีมงานเติบโต
ครับวิธีการที่คุณแอมมองว่าการจะช่วยให้ทีมงานเติบโตได้เร็วที่สุด จากประสบการณ์ส่วนตัวทำไงให้ทีมงานโตเร็วที่สุดฮะ
อืม ค่ะ หนึ่งแหละค่ะต้องให้กำลังใจกันตลอด
ครับ
ค่ะคือทุกคนถ้ามีกำลังใจทุกอย่างทำได้หมดนะคะ
อยู่แค่ตรงนี้
ใช่ค่ะ
อันที่สอง
อันที่สองคือทุกคนอยากมีเพื่อนเวลาภาคสนามเนี่ยทีมงานของเราที่เขา
ครับ
เหงาหรือบางทีเขาท้อแท้เนี่ยถ้าเราไปเป็นเพื่อนเขาทำให้เขาคึกคักค่ะคึกคักมีกำลังใจแล้วก็งานก็จะออกมาได้ดี
อืม อ่าครับเป็นกำลังใจที่ดีให้กับเขาและทุกคนก็อยากมีเพื่อนแปลว่าบรรยากาศในทีมก็มีความสำคัญ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ฮะวิธีการที่คุณแอมทำให้บรรยากาศมันดีในทีมทำให้บรรยากาศมันดูคึกคักในคุณแอมใช้เทคนิคไหนฮะให้ทีมดูตื่นเต้นคึกคักตลอดเวลามีไฟตลอดเวลา
โทรศัพท์คุยค่ะถ้าไม่ค่อยเจอก็โทรศัพท์คุยแต่ถ้าได้เจอกันก็จะมีเรื่องราวใหม่ๆชวนกันทำโน่นทำนี่กระหนุงกระหนิงเหมือนกับทำให้เขารู้สึกว่าเขาสนุกให้เขามีรอยยิ้มค่ะบางทีก็เล่าเรื่องตลกๆให้ฟัง
โทรศัพท์คุย ไม่เคยห่างเหินเลย
ค่ะต้องดูแลกันแบบเป็นเพื่อนกันตลอดดูแลตลอดใกล้ชิดด้วย
ครับมาถึงวันนี้แล้วอยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมครับเพราะว่าคนที่ ทำให้เรามาถึงวันนี้ได้เนี่ยแน่นอนที่สุดว่าเราเดินคนเดียวก็คงไม่ได้นะ
ค่ะ
คงต้องมีบุคคลอีกหลายๆท่านนะฮะที่ทำให้เราเดินทางมาถึงความสำเร็จในวันนี้อยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมฮะ
ก็อันดับแรกคืออยากจะขอบคุณ upline นะคะคุณสำเนียงโฮดเสงคุณมานะเจียมเจือจันทร์นะคะ
ครับ
คุณลุงวีรยุทธ์ละอเอี่ยมแล้วก็คุณแม่สำอางละอเอี่ยมนะคะ
ครับ
รวมถึงคุณหมอต้อยด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็ sideline หลายๆคนนะคะเจ้าหน้าที่พนักงานศูนย์หลายๆที่นะคะ
ครับ
รวมถึง downline ของเราด้วยนะคะเพราะทุกคนเนี่ยไม่ได้แค่ เป็นกำลังใจให้เราแต่เขาทำให้เรามีความสุขกับงานด้วยนะคะ
ครับถ้าย้อนมองกลับไปนะถ้าเลือกได้ความฝันในวัยเด็กที่อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจ กับวันนี้มาเป็นนักธุรกิจเครือข่ายจำได้ไหมครับคุณแอมบอกว่าตอนวัยเด็กๆเลยเนี่ยอยากมีตังค์แล้วก็พอเรียนมหาวิทยาลัยก็อยากเป็นเจ้าของกิจการ
ค่ะ ค่ะ
แต่พอมาวันนี้เนี่ยได้มาทำธุรกิจเครือข่ายของกิฟฟารีนอย่างเต็มตัวการเป็นนักธุรกิจเครือข่ายกับความฝันของการเป็นเจ้าของกิจการที่อยากเป็นตอนนี้มันเหมือนกันไหมฮะ
ความฝันของการอยากเป็นเจ้าของกิจการเหมือนตอนเด็กนั้นคือไม่มีแล้วค่ะคือเราอยากทำ
ไม่มีละ
Giffarine อย่างเดียวเพราะนี่คือกิจการ
อ่า เพราะเรารู้สึกมันเหมือนกันละ
ใช่
มันคือกิจการเดียวกัน
คือเราได้แล้วไงคะเจ้าของกิจการที่เราอยากจะทำคือตรงนี้
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
มีความต่างหรือมีเรียกว่าไม่มีความต่างกันเลย นะมันได้เป็นเจ้าของกิจการด้วยกันทั้งสองรูปแบบเลยเพียงแต่กิจการของกิฟฟารีนนี่ไม่ต้องลงทุนเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะมีจุดต่างตรงนี้เรามองเห็นหลายๆคนที่เขาทำกิจการเขาก็มีความเครียดนะคะ
นะครับ ครับ
บางทีก็รายรับรายจ่ายก็คือไม่เท่ากัน
ครับ
อาจจะขาดทุนบ้างในบางเดือนแต่คือเรามาทำตรงนี้คือเราหมดห่วงตรงนั้นนะคะ
ครับ ในฐานะของคนเป็นลูกวันนี้คุณพ่อคุณแม่มองเรานะคุณพ่อคุณแม่มองเรากลับเข้ามาเห็นเราทำกิฟฟารีนแล้วท่านว่าไงบ้างฮะ
ค่ะ คุณแม่ก็คืออยากให้ทำธุรกิจกิฟฟารีนอย่างเดียวเลย
ครับ ที่บ้านตอนนี้เรียกว่าเชียร์กิฟฟารีนทั้งบ้านหรือเป็นกิฟฟารีนทั้งบ้านไปแล้ว
เป็นผู้บริโภคด้วยค่ะ
ครับ
แต่คือในส่วนของนักธุรกิจเนี่ยก็กำลังจะเริ่มเข้ามากันเยอะ
ครับในแง่ของญาติพี่น้องใช่ไหมครั่บครับท่านผู้ชมครับความสำเร็จที่เกิดขึ้นเนี่ยคงไม่ได้นำมาซึ่งความภูมิใจสำหรับตัวเราเพียงคนเดียวแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีความสุขและมีความสำเร็จก็จะทำให้ความสุขของเราเนี่ยเผื่อแผ่ไปยังผู้คนที่อยู่รอบๆข้างด้วยนะครับเช่นเดียวกันครับชีวิตของเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่มีความฝันและปีนต้นมะขามตั้งแต่ตอนอยู่ป.4
ค่ะใช ค่ะ
ป.5
ค่ะ
เพื่อที่จะเอามะขามเนี่ยมาทำเป็นมะขามดองแล้วก็ขายเพื่อนวันนี้เธอยังคงเป็นนักธุรกิจที่ทำธุรกิจแต่เพียงแต่ไม่ใช่เกี่ยวกับมะขามแล้วนะครับเป็นธุรกิจเครือข่ายขนาดใหญ่ของกิฟฟารีนประสบความสำเร็จมีรถแล้วก็มีบ้านเป็นไปตามเป้าหมายที่เธอตั้งใจไว้นี่ก็คือการแสดงให้เห็นว่าการเป็นผู้หญิงตัวเล็กแต่คิดใหญ่สามารถนำมาซึ่งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้เช่นกันนะครับยังไงต้องขอบคุณเรื่องราวดีๆจากคุณแอมที่มาแบ่งปันกันในวันนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และในวันนี้นะครับทางรายการของเราก็มีของที่ระลึกที่จะมอบให้กับคุณแอมด้วยนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ดีๆจากกิฟฟารีนนั่นเองนะครับครั้งหน้าแขกรับเชิญของรายการเราจะเป็นท่านใดอย่าลืมติดตามชมกันนะครับแต่วันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วครับผมพร้อมทั้งคุณแอมคงต้องลาทุกท่านไปก่อนแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ